สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้าตัวกล้อง Webcam นะคะ ความละเอียด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะคะ หน้าตากล่องจะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้จะดีตรงที่ว่าไม่จำเป็นต้อง ทำงานผ่านแอปใดๆเลยนะคะ แค่เสียบสายก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราแกะกล่องออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน หน้าตาของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อือแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีสายให้สองแบบนะคะ สายหนึ่งจะเอาไว้เสียบกับ ซี พี ยู นะคะ เป็นสาย ยู เอส บี ลักษณะนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นแจ็คเอาไว้สำหรับเสียบ เสียงที่ ซี พี ยู เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง test การใช้งานกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนเมื่อเราเสียบสายกับ ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นลักษณะนี้ให้เรากดโอเคได้เลยนะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลองมา test โดยการโทร วิดีโอคอลใน Facebook กันเลยนะคะ ค่ะทุกคนนี่นะคะเราเปิด Facebook ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะ test ด้วยการโทรวิดีโอคอล หาเพื่อนอีกคนนึงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้คือสายปลายทาง รับสายเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพคมชัดดีนะคะ รบกวนสายปลายทางโบกมือบ๊ายบายนิดนึงค่ะ โอเค ภาพชัด สัญญาณดีมากเลยนะคะ ภาพไม่มีกระตุกด้วยนะคะ เราสามารถมาเช็ค การตั้งค่าของเจ้าตัวกล้องได้ที่ การตั้งค่าของคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เข้าไปที่คาเมล่านะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ จากการตั้งค่าตัวนี้นะคะ ว่ามันมีความละเอียดเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี อยู่หรือเปล่านะคะ ตัวนี้สามารถปรับให้เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ได้ นะคะ เมื่อลูกค้าปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็สามารถกดออก เพื่อ test การใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้โทรวิดีโอคอลได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ Webcam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะคะ ขอบคุณค่ะ